ตาย
โอ้ยอย่าเห็ดแม่อย่าเห็ดแม่ลูกหลา
ว่า
โอ้ยลูกหลามีโจรเด้อความขาแม่แม่นี่เท่าแก่แล้วแม่ตายทิ่มผู้เดียวนี่ทอนส่วนเจ้ายังหนุ่มยังน้อยรักษาตนสาโตและมานบนี้ไปสักคำเอ
ตี
้ยโอ้
แห่งในวันพุ่งมืออื่นมา
ย
มึงต้องเจอ มึงไม่ต้องยิ้มดอก ฝันเห็นแหงบ่เมื่อคืนเนี่ยฮะ ว่าแล้วมานพก็กลับบ้านทันทีผ่านราตรีคืนหนึ่งไปถึงวันใหม่กำหนดหมาย ฝ่ายมานพจึงพูดกับผู้เป็นมารดาของตนออกไปว่าแม่ แม่ครับ แม่ครับคุณแม่ครับผมคุณแม่คุณแม่สุดที่รัก
ว่าจังไหนครับคุณลูก้
เอ ยแต่ว่าแม่ก็ได้แม่เอ้ย
ว่าจังไหนลูกหลา
เจ้ามาจากบ้านเก่าเจ้านั้นมาจากปีเหรอเฮ้ยแม่
ว่าบ่มันสิแปดเศร้าปีแล้วบ่ลูกหลา
ปาดเจ้าปีแล้ว
อืม
อันเจ้าได้ขึ้นเมียบ้านไปยำจักเตี่ยบ่
ก็บ่แล้วตั้ง
ลุงป้านาอาเฮาอยู่จังไดปู่ย่าตายายเฮาไปอยู่จังไดเจ้าเคยได้ถามข่าวหาบ่
แม่ก็จักสิถามข่าวหาจังไหนแม่ก็เฒ่าแม่ก็แก่ตาก็บ่เห็นหวงตั้งแต่พอโตเสียมา
อืม
ความเกิดความหอดบ้านเก่าก็คือทำเกิดนี่แต่ไปบ่ได้
โอ้ไปบ่ได้
ถามเฮ็ดหยังล่ะลูกหล่ะ
อ้าวลูกว่าสิพาแม่นี่ขึ้นไปยามพี่น้องทางไกลบ้านปลายด้านสันเด้ จากกันเหินโดนนางบ่เคยได้ย่องเยี่ยมสิพาเจ้าเที่ยวไป
โอ้
หนีจากนางลูกไผ่นายมั่นปากแข็งหลายคือสิจำบายเหลือสิว่าได้ทั้งเจ้า
อืม
สิไปน้ำลูกว่าคุณแม่ครับ
มาสร้างเบ้าเทมานบเจ้ามาสร้างเบ้าถือใจเทลูกหลา
เออ
ขั้นจะเบ้าจังสั้นแม่กับมันพองดีใจสิไปเมื่อใดละเฮือคำบอกแม่มาเบิ่งดูเท้า
โอ
แม่นี่ส้ร้างอีผีบ้าอีปากหมาหาเรื่องใส่
เออเออ
แม่บอกมาละสั่งแนวไหนแนวจุกจะไปโกงนี่เก่งเกินจะพาไปแม่เมื่อใดจะพาแม่ไปเมื่อใด
อืม ด่ามันโหลดแม่ด่ามันโหลด ด่ามันโหลดแม่มันบ่ได้ยินดอก
หนีจากอีหานี่เบิ่งจักบาทเบิ่งก่อน
ด่ามันโหลดแม่ด่ามันโหลดมันบ่ได้ยินดอก
อีบ่ดับอีบ่ดีมันไปมันบ่อยู่หรอกเนาะสร้างมันเถอะ
ขึ้นบ่อยู่มันบ่อยู่ดอกด่ามันโหลด
แต่มันสร้างมันอุบาทอุปโรพางาน
ด่ามันด่ามันด่ามันคักๆ
เจ้าว่าผู้ใดแม่
หืม
เจ้าว่าผู้ใด
โอ้ยบาดไก่บากาปุ่นดอก
ตี
เที่ยวขึ้นเฮียนดูปวดกามันมันลักกินกล้วยดูจะดอก
เจ้าสิไปใส่มือนี่
อันมาโนเพิ่นมาส่วนแม่ว่าสิพาไปยามพี่น้องทั้งบ้านด้านปลายแดด้
โอ เอานี่กันนี่กาห่อหมกไห้ไว้แต่ไปกินน้ำทางเด้อแม่
มกหยังล่ะ
หมกเขียดตะปาด
ว้า ว่ามันหมกหวก เอาเอาเอาบ่เป็นหยังดอกลูกหลานสิไปเมื่อใดมาใดล่ะมาเนาะบอกแม่เบิ่งอยู่
ลูกว่าสิพาแม่ไปเมื่อนี้ลูกได้เตรียมเกียนล่อล้อม่านดาหมดทุกอย่าง ออกเดินทางเมื่อนี้แสวงเขาเสบียงเขากระแทงเตรียมแต่โอ้ยเฝ้าหลายแม่คิดฮอดพี่น้อง
อืมธรรมดาลูกล่ะ
คือเสบียงเขากระแตงเตรียมเบิดแล้วล่ะคุณแม่เอ้ย
เออจังสันแม่เออ
เอากระต้ามาก็ได้แล้วเด้อเนี่ย
ได้มามาเอาขืนใส่ละเขียนอยู่
มีบ่หรอผู้แม่มีบ่
อืมบ่มีก็สิไปหาเอาทั้งนาปุละ
เงี้ยบ่
ไปซื้อแวเอาอยู่ลำไปมาดข้าวเดี๋ยวจะอยู่ข้างรถไฟบ่เอิดเอาแนวใดผู้ก็มีเสียดก็มีงี้โอ้ยบ่ต้องสอนมันจะพาแม่หนีจากจะมันช่วงวะช่วงวะจะมันสิสบายใจไหล
มือ ช่วงวะเหรอวะตี
อืม
โอ้มันจะบอกคือแต่ช่วงวะ
ออกมาจะแม่นแม่มันจะแม่นแม่ดีใจยังวะ
เออเอาไปท่านสั่นแม่ ผมก็อยากพาแม่ไปคือกันละเอา
อืม
ว่าแล้วมานพก็ได้นำมารดาไปนั่งบนเกวียนขับจากเรือนของตนไปถึงกลางไผ่ที่รกชัด เมื่อไปถึงกลางป่าแล้วเขาจึงหยุดเกวียนเดินวนเวียนอ้อมไปมาบอกมารดาว่าจะไปทำทำธุระ มารดาก็นั่งรออยู่บนเกวียนขณะครั้งนั้นมานพ เดินออกไปไปหาไม้พอเหมาะมือ
ที่หยุด
เดินกลับมา เปลี่ยนเสียงจากคนเดิมเป็นคนใหม่พูดตวาดออกไปด้วยเสียงโจรออกไปว่า
เขียนคือหยุดเนาะลูกไป
อียายแกะ
เอา ให้เสียงไผ่เนาะ
ข้าคือโจรเว้ย
เอาโจรมาอย่างทั้งพี
อ้าวถามมาได้โจรมาหยังพะนะ โอ้ยายคนนี้นอกจากจะตาบอดแล้วยังปึกอีก
โอ้ยคุณลูกโจรเอ
เอ้ยโจ้รมีหน้าที่ฆ่าเว้ยเฮ้ย
ย โอ้ยคุณโจร
ใครก็ตามที่มันมาขวางทางโจรมันต้องตาย ตายอย่างเดียวอียายแก่เองมากับใคร
โอ้ยแม่มากับลูกชายว่าสิพาไปยามพี่น้องทั้งบ้านดานปลายแดนสันดอกอยากได้หยังเก่าเลยคุณลูกโจรอย่าสิฆ่าแม่เด้อแม่ขอชีวิตไปแม่บ่เห็นหงแม่ตาบอด
แต่ตาบอดหรือไม่ตาบอดก็ตาม ไม่ว่าใครก็ตามมันมาขวางทางโจรอย่างข้า คนนั้นมันต้องตาย ตาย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 ้
โอ ยอย่าเห็ดแม่อย่าเห็ดแม่ลูกหลานคุณลูกโจร
ว่าแล้วนายมานพก็ตีมารดาของตนอย่างไม่ปราณีก็มีนากาละครั้งนั้นแล
สามาตาปณะฝ่ายว่ามารดานายมานพเมื่อประสบโจรร้ายหมายจะฆ่าล่ำละลักวอนขอชีวาทั้งเป็นห่วงลูกยาจะมีภัยจึงร้องกูว่าลูกเอ๋ยอย่ากลับมาวิ่งเข้าป่าไปให้ตลอดไอ้โจรป่ามันจะฆ่าไม่ปลอดภัยแม่จะทานขอไว้ให้ไปเร็วมานพเอ้ยลูกหลามีโจรเด้อความฆ่าแม่แม่นี่เท่าแก่แล้วแม่ตายทิ่มผู้เดียวนี่ทอนส่วนเจ้ายังหนุ่มยังน้อยรักษาตนสาโตและมานพหนีไปสักคำเอ้
ตี
ยโอ้ย
นี่ มานพฟังเสียงเว้า ของมารดาวนีก่อนจึงเรียบฝ้าวทิมคอนนั่งลงกราบแม่ตน น้ำตาไหลเปียกจน ปานฝนหลังลงเท ออกสิเพทำลายลงจังส่งเสียงคือเขา แม่เอ๋ยแม่ลูกนิ่มความทำลายเจ้า ความเมียแพง เป็นต้น เรื่อง ที่แม่เอ๋ยจึงได้ทำแบบเสียงเป็นดังจนผู้ลายไม่ขาแม่เจ้าของ ที่ บันได ทางผู้แม่กับบ่องว่าเจ็บปวดเหลือหลาย วางลูกใจ คนเดียว อย่าเที่ยวโอ้ยวางลูกใจ คนเดียวปากตะโกนวันนี้แม่ ว่าอย่าแวะเข้ามาพี่ บอกว่าหนี ลูกหนี พวกโจรกา พวมขาแม่ อีแม่เอ้ยแม่พวมต่อแม่พวมแก่ให้ตายสาทอนลาให้หนีว่าจากหมู่โจร ตอนนี้ลูกมิ่งตนสำนึกบาปปาปกรรมนะที่ได้ทำกับมารดา เลือดเด่นกระเซ็น ฟอง ยากความหลงอีนางใบ ยิงจังไหลเลือนความกล่าวลูกไปเบาไปเจ้าแม่กะห้ามบายานาปมมังบาดอกเลือนกอง ในที่สุดก็เลยตึกมันยองให้นำแม่มาปังอาน อำมาการเป็นคือโจรแถมเสียงสำเนียง เบา อีแม่ก็ได้ คนไหนอยู่บันไดก็ยังมาหัวขวัญคนอยู่ หมู่เจ้าก็บ่ให้น้ำก้อยแน่แม่ โอ้ยด่าแม่ก็ด่าในเลียงดอก ในตัวจริงเงินข่อยตาหักจังอย่างนี้ตัวยาย ให้กะบ่เป็นดากะบ่เป็นบัดพามาเทศจังได๋ข่อยเป็นตัวโกงวันนี้แม่นสิข่อยเป็นพระเอกกะบ่ให้เป็นเว้ย โอ้ย ลูกนี่ความทำลายเจ้า ว่าเมียเพียงเป็นต้นเรื่อง อีแม่เอาใบลอยไม่ค่อยเสียดน้ำตาได้แม่ หมู่เจ้าบ่รู้ตนข่อยเด้อผู้นั่งอยู่ทางนอกนั่นน่ะ โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยลูกนี่ผิดอีหลีเมาเมียลืมแม่เจ้าเออคำบอกที่แม่เตือน ว่าแล้วเลื่อนเลื่อนย้อยเอามือฟาดสวงอกกูสิตกหน้า ลูกจากจีกับดอกน้อนี่ ที่กาเลียกินเจกนาทำมันยาเว้าออดอ้อยเว้าออดซอสมอยจนกูหลงเลี่ยมเล่กูเอ้ยชั่วยิ่งกว่ามา แม้นว่าเป็นกำพร้าพ่อบ่อยู่ยังน้ำแม่ก็ทำเพียรมา โอ้ยเลี้ยงมาจนเติบกายดอกไผ่ลาง แม่นเดินผิดทางจังแม่นเดินผิดเส้น สร้างกำเวนตั้งล้านเตียวจังแม่นเบื่อจังแม่นฉิวนายตัวเองก็ดอนได้ตีขาดอกแม่คิง ว่าแล้วให้เกือกกิ้งสังเวชสิ่งที่ตนทำโพดใจดำโพดใจหมาบักหาเอ้ยโพดเมืองงอง แม่กวางตัว ก็ยัง ขา ตัวกว่ามา โพดบา เบียน น้ำตาไหลนองเอ็นเห็นแม่นอนเนี่ยนิ่งจึงอุ้มขึ้นดอกใส่เฝ้า เอาน้ำลูบแม่เจ้าหัวใจเงาอ่วมเลือนี่ ย่านแม่ตายเป็นผีปากตะโกนบ้านเอิน แม่ เอินเจ้าคื นมาโต อย่ามาตายยกกลางป่า เด้อ แม่เด้อ โอ้ยจะแม่นเหลียใจเด้อ นอนนอนย้อนเมียย้อนเมียย้อนเมีย ไม่ใช่เว้ย โอ้ยกันนี่กาเอ้ย กินจิกอีจอนจอกอีกอกบอกอีกอกจอกอีบักกอกตอกกะตายหาต่ำปอดมึงเอ้ยจังไดจะมาลอยมาขาบแม่เจ้าของ แม่ข่อยเป็นตาหักกระดอจังไดมาหาเลี้ยงงาเล่าใจแม่ข่อยวันนี้แม่วันนี้แม่ แม่ก็จะแม่นดีกักดีแน่ถึกจนตีปันใดก็ยังห่วงว่าให้ลูกหนีก่อนลูกหนีก่อนอย่าเข้ามาลูกหลา นี่ตัวน้ำใจแม่ น้ำใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่งน้ำใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน น้ำใจแม่สะอาดยิ่งเหนือสิ่งใดจะหาอะไรอะไรเปรียบน้ำใจแม่ไม่มีเลย โอ้ยน้อแม่เอ้ย แม่นเจ็บตายกะบ่ยาน ขอให้ลูกมีชีวิตแห่งคิดไปแห่งเงาหงอย ตัวเองจำเป็นบาปฟังเสียงด่าปะน้ำว่าเจ้าของเป็นคนชั่ว เสียงลัวลัวกองดงป่าเอินอยากแม่มันดา ว่าให้เกินเต้าของเกินมาทอน อย่าอยู่รุนนั่นดอกน้ำอีแม่ แม่เอ้ย
มารดาเจ้า ส นตีคืนฟื้นแล้วตื่น เมื่อนตาดูลูกน้อยนั้นเหลียวได้กะมืดมน นา โอ้ว่าแก้วแก่นต้นเดขาแม่เทพไว้ปาน ก็มาฟังหญิงมันสะไพนางผู้ใจบาน ญาติน้ำตามันดาไทย ลายน้องน้อง จนผาสุมเอามือกุมหน้าให้สั่งเป็นได้แท่ลูกเพง นา แม่ว่าหูว่าเจ้าแก่งทั้งเสียงแหบนั่นคือโจรนา มารู้ตนมันดาผู้บอดตาทั้งสองเบื้อง เพียงเอาใจเมียเจ้า โลกธรรมเหตุให้บุญลูกคำเอือ นี่ที่แนวแทนคนตอบสนองแม่เจ้าด้วยสันคอนว่าทอนฟื้น มาสังคิดตื่นตื่นบ่ยันสัวนันเวนพายใส่วงศาคณา ว่าสิพาพยายามเยี่ยม สั่งบ่เจียมเทวาไทย กลางพงไพ สิเอ้ยส่งคำเอ้ย มาข้าเมอยู่กลางด งทำเป็นโจรโหดเหี้ยมบ่เจียมเก้าเบิ่งกำบาล สร้างหน้าเหมือนหน้าด้านบ่ต้องอ่านขนึงหวน ควรบ่ควรบ่จักคิดเสียแม่เมียทำลายแม่ คิดเนี่ยแม่ลูกชายลา แม่นเห็นแม่นี่เป็นหมา หรือเห็นหน้าแม่เป็นไก่ ถึงว่าแม่ถึงว่าเมียมันสิดีจักปานใด ยังสิมาเพียงเท่านั้นเทียมไก่แม่เจ้าของ ว่าแล้วให้หำหองโอ้ ปริเวทนาจิตคิดเห็นข่าวยังตาดีได้พำเพียรบุตรแก้ว เลี้ยงมันโตจะเลื่อนแล้วเอาเมียมาไว้ทาคมซ้ำยังเสือคาลมของนางเมียก็แม่เลี้ยงมาตีขาจนว่าอ่าน มาสังเกตแปลกบ้านโบราณทานบ่เคยสอนคำ มอหำฮอนดูคากจังคอยลงมือลำลูกผลทำพอไข่บางขอเข้ามา เลี้ยงไข่เน่ลูกคำเอ้ย เสียทางข้าแม่นมา ข้ายังอยู่จังสี่บ่ตีข้าแม่นอยู่ มาโนบเอ้
โทแม่เอ้ย
ยโนบเอ้ยโนบ
อย่าให้โทแม่จะโศกจะโศก
ข้าแม่ไอ้สามอดมี
บ่ขาดอกแม่เอ
อย่าเห้ลือจงนอกวางตา
ย
ข้าแม่สาคาม อย่าจงเพียงให้เหลือ เอาชีวามางสวมหัวใจอย่าได้จงข้างให้ตายอยู่กลางดงทิ่มซากศพไม่แก้แห้งเร็วคืนคงไปข้าวเมีย นำสลูกลานำแม่สนำแม่สลูกลา
โอ้ยอย่าเว้าบาปเว้าเวียนเลยเถอะแม่เอ้ยลูกผิดไปแล้ว
ข้าไว้ไว้ ข้าเดี๋ยวนี้ดาบชีวิตก็ตามยาน เลี้ยงเปียงเข้าเปียงป่าเลี้ยงเปียงหมูหมาขายกว่านี้ตีข้าอย่าจงเพียง นาสาธุ เด้อ เทพผู้ตาส่องแจ้ง มาซอยเบิงเป็นสักขีข้าขอพี่ชีวิตแก่ลูกชายถวายเนื้อมันเสียเมียกว่าเสียข้าสั่งมันดาหักเมียไม่เมื่อชีวิตกายใจ มอบให้ลูกเกินข้านขอเจ้าฟ้าจงคอยดู เหลือใจเด้อว่าลูกบ่หอมแม่นขืนอยู่ก็คือตายแม่นบ่คุณโยมเอ้ย แหนงสุดตายสะยังดีสิสวงใจไปบ้าง ตามันฟางหูมันฟาใจมันมาเฮ็ดบ่สร้างไปได้ฟังยาวยางให้มันมีตอนนี้เสียวคอนต่อพระคุณ แหงเบาไปปัดแหงบุญหัวใจมนทลายหักแม่ดาบวชด้วยความหักเขียดบ่พ่อสามมือถือว่าบทตานานซ้ำดวงใจคือเพิ่นว่าพ่อแม่เสียน้ำตาย้อนหมู่ลูกและเต้าขนาเบาอ่านบ่ไหว ดินน้อม พ่อกับแม่เลี้ยงลูกได้แต่ลูกเกิดจนหมดโยมเอ้ย แต่ว่าบวชผู้ทำเพียรต่อพระคุณนั้นมีหน่อย จบคำก่อยสุนทรถอยมันด่างอยแล้วให้ห้าม โลกนี้หนีเว้นกรรม ของตัวเองนั้นยากยิ่งสิดีชั่วกะพอกรรม เจ้าว่าหลานจานนพรัตน์ผู้มากล่าวย้ำธรรมภาคอีสานเสียงพระเดียงควรแก่เวลาวาสิอาวสานไว้ มารดายอมอภัยให้บุตรตาตนสำนึกบาปคงสิทราบตัวหน้ามันดานั้นบ่แม่นไผดินน้อม มารดาห่วงห้ำให้จนกองป้าน่าสงสาร จ้างแม่นมีบุตรพันต่างเจ้าจนบ้าน บ่สงสารมันดาเลี้ยงรอมาตีแทบตายเนา เฮียงคิดไปปัดเองเอา มันแสนเศร้า เก่า มัน มันแสนลาว เก่ามาโน นั่นเด้อ
เมื่อนายมานพได้สารภาพความผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่